วันนี้นะครับเราก็จะมาบอกว่าแบทแบ็กเนี่ยมาเล่นคู่กับใครได้บ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับมันเป็นโพสต์เก่าที่ผมทำไปแล้วแต่ผมลืมมาทำคลิปนะก็จะมาย้อนหลังให้นะครับก็แบทแบ็กเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ว่าเป็นตัวแบก clan ของ clan Dimension Police เป็นอย่างมากนะตัวของมันใช้ได้ยาวมากๆแล้วค่อนข้างที่จะครอบคลุมในทุกสายนะครับก็ก่อนที่จะไปดูนะครับว่ามันสามารถไปเล่นกับใครได้บ้างนะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็กดไลค์เราไปดูกันเลย ก็เรามาเข้าใจความสามารถของบัตรแบ็กกันก่อนเลยนะ เอ ซี ที ช่อง van นะครับ สามารถจ่ายหนึ่ง counter blast ครับ จิ้ม สาม ตัวแถวหน้าครับ บวก power หมื่น ได้จนจบ turn จากนั้นนะครับ auto ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่เจ้านี่โจมตีนะครับ สามารถดู top card เจ็ดใบบนสุดได้ครับนำการ์ดเกรดสาม หนึ่งใบนำขึ้นมือนะครับ และสับของการ์ดจากนั้นนะครับ ถ้า vanguard อีกฝั่งนะครับเป็นเกรดสามสูงกว่านะครับ สามารถทิ้งมือเพิ่มเติมอีก สอง ใบได้นะครับ จากนั้นเลือกการ์ดเกรดสาม หนึ่งใบที่ไม่ใช่ตัวมันนะครับทำการ์ด superior ride ได้นะครับ จากนั้นในตัวนั้นบวก power หมื่น แต่ว่าลบหนึ่งได้จนจบ turn ก็เป็น หนึ่ง ตัวนะครับ ที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะให้ Dimension Police ในกรณีที่เริ่มหลังเนี่ยสามารถที่จะมีท่าเล่นได้เยอะขึ้นนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำให้ vanguard เราตีได้สองรอบเลยนั่นเอง ทีนี้นะครับเราก็มาดูกันบ้างดีกว่าว่าแบทแบ็กเล่นคู่กับสายไหนได้บ้างนะ ผมก็ยกมาสายแรกก็คือสายจิเกนโรโบนะครับ โดยได้ไปยืนหาเป็นไดเนอร์แล้วก็มีเกเดยูชะเข้ามา support ส่วนตรงนี้เนาะก็ แบทแบ็กบวกไดเนอร์บวกเกไดยูชะที่ combo ที่ผมคิดได้และคิดว่าเล่นสนุกมันคือการที่กรณีที่เราเริ่มได้ได้เริ่มก่อนเนี่ยไดเนอร์เนี่ยเป็น choice เริ่มก่อนที่ดีกว่าแบทแบ็กแน่นอน แต่ว่ากรณีที่เริ่มหลังเนี่ยถ้าเรายืมไดเนอร์ถ้าเล่นมันจะดูน้อยไปหน่อยก็คือใส่แบทแบ็กมาซับในส่วนของตรงนี้นะครับก็สามารถ combo เป็นแบทแบ็กนะครับเล่นในตอนที่ช่วงเราเริ่มหลังนะครับจากนั้นสามารถ jump ride เป็นไดเนอร์ได้และ turn ต่อไปนะสามารถเล่นไดเนอร์คู่กับพนักของเจ้าเกเดยูชะได้นั่นเองนะก็ได้เป็นหนึ่งสายที่เรียกว่าสมดุลค่อนข้างที่จะดีนะแต่ว่าข้อเสียของมันคือผมคิดว่ามือมันน้อยไปหน่อยนะครับก็ส่วนของตรงนี้ก็เป็นทุกข้อเสียของ Dimension Police อยู่แล้วล่ะเออ สายต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการที่เอาแบบแบ็กเนี่ยมาเล่นคู่กับซิลนะซึ่งซิลของมันเนี่ยจุดเด่นของมันคือการลบพลังและการเพิ่มไดเนาะแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยมันจะเป็น deck ที่ต้องเริ่มหลังถึงจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าการหักพลังของมันเนี่ยมันต้องหักตาม gift ของอีกฝั่งนั่นเองนะซึ่งถ้ามันไม่มี gift เลยตัวของซิลจะดูอ่อนด้อยไปมากๆเลยนะครับแต่ว่าในอีกมุมนึงการมาของแบทแบ็กเนี่ยช่วยทำให้ซิลนะครับมีท่าเล่นมากขึ้นนะเพราะว่ากรณีที่เราได้เริ่มหลังเนี่ยถ้าเล่นแค่ซิลมันจะดูดีเรียกว่ามันมีแค่การลบพลังมากกว่า แต่ว่าถ้าเอาแบทแบ็กมาช่วยด้วย ก็ทำให้ van ตีได้ สอง รอบเนาะแล้วก็รอบแรกเนี่ยตีแรงรอบ สอง ก็ยัง มีงานหักพลังเข้าไปช่วยเพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็ทำให้อีกฝั่งเนี่ยโดนแรงบุกแล้วก็เราค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะถึงแม้ซิลเนี่ยสามารถเล่นคู่กับเกไดยูชาได้ก็จริงแต่ว่าอย่างน้อย การเล่นคู่กับแบทแบ็กเนี่ยมันสามารถทำให้ deck มันมี speed เพิ่มขึ้นเข้ามาอีกนิดนึงก็ยังดีนั่นเองนะครับ สายต่อไปนะครับก็ได้เป็นด้านของแบทแบ็กบวกกับเมทัลบอกนะ ก็จะเป็นการที่เอาแบทแบ็กเนี่ยมาช่วยทำให้เมทัลบอกนะครับมี wave มากขึ้นนะ ก็ตอนที่มัน เข้ามาใหม่เนี่ยผมมองเลยว่าผมเนี่ยติดสายนี้มากกว่าการที่ผมไปเล่นไดเนอร์บวกแบทแบ็กอีกนะเพราะว่าเจ้าแบทแบ็กเนี่ยมันมีท่าเล่นที่ดีก็จริงแต่ว่าในมุมหนึ่งคือมันไปกับสายจิเกโลโบยากแต่ว่าการที่มันเล่นคู่กับเมทัลบอกได้แล้วท่าเล่นของมันค่อนข้างที่จะโอเคมันแรงมากพอที่จะสู้คนอื่นได้สบายๆเลยเนี่ยผมก็เลยคิดว่าสายเนี้ยเป็นสายที่เก่งนะครับเพราะว่ามันสามารถทำรอบตีได้ห้า wave โดยการใช้ของเพียงแค่ไม่กี่ใบนะและอีกอย่างหนึ่งคือเมทัลบอกตัวของมันนี้ก็เก่งมากพออยู่แล้วด้วยนะเพราะงั้นการที่แบทแบ็กมาซ้ำในส่วนของเมทัลบอกให้มันเก่งยิ่งขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นสายที่เล่นสนุกมากๆเลยนั่นเอง ก็ผมจะบอก combo แล้วกันนะว่าทำไมถึงชอบเทคนิคของ deck นี้นะครับเพราะว่าตัวของมันเนี่ยเล่นง่ายตีได้มากกว่าห้า wave ด้วยซ้ำนะก็จะมีบัตแบ็กซิมบัตเตอร์โอมาเตอร์แล้วก็ไอทิกมาร์นะครับโดย rear guard หนึ่งข้างนะต้องเป็นเจ้าอิไอทิกมาร์นะแต่ว่า van น่ะยิงเป็นบัตแบ็กก่อนเนาะแล้วก็อีกข้างนึงเป็นใครก็ได้ตัว choice นำก็คงไม่ได้เป็นแพทินัมเอทเนาะก็เอาแพทินัมเอทตีเปิดก่อนไอทิกมาร์ตีเปิดตามแล้วก็ van ตีจากนั้น van ตีเสร็จเนี่ยจำเป็นทางของเจ้าซิมบัตเตอร์ลงมาแล้วครับจากนั้นซิมบัตเตอร์เนี่ยจะได้บวกหนึ่งหมื่นและเมื่อลงมาเนี่ยก็จะเรียกอุมบัตเตอร์ลงช่อง rear ซึ่งจะเราจะ call ทับไปในช่องของเจ้าแพทินัมเอทลงไปเนาะแล้วก็ van เนี่ย power เข้ามาอีกหนึ่งหมื่นเนาะถ้าเราเล่น force one เนี่ย van พลังก็สามหมื่นสามเล่น force two แล้วก็มี Twin Order ต boost ก็ให้ van ตีเปิดไปเปิดเสร็จปุ๊บเราลุกเทคมาด้วยการจ่ายหนึ่ง counter blast เพื่อมันลุกขึ้นมาต่อ van ตีได้ก็ได้เป็น deck ที่ตีหก wave นั่นเองพอ van ตีเสร็จสองข้างตีต่อก็หก wave พอดีนั่นเองนะครับก็ได้เป็นหนึ่งสายที่เรียกได้ว่าเล่นสนุกนะผมเคยทำคลิปโปรไฟล์ไปแล้วล่ะเออก็ไปย้อนดูกันได้นะครับเพราะในส่วนของตรงนี้ ทีนี้ก็เป็นสายสุดท้ายนะครับที่ผมพยายามทำ list มันแทบตายนะแต่ว่าแม่งเล่นยากที่สุดแล้วนะครับก็คือด้านของเจ้าแบทแบ็กบวกกับทางด้านของเจ้าแกมลอดเนาะก็ด้วยคอนเซ็ปต์ของแต่ละตัวที่ไม่ได้เข้าคึงกันเลยเลยแบบเรียกว่ามันไม่สามารถที่จะไปกันได้ดีมากขนาดนั้นนะแต่ว่าพอผมคิด list มาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดึงประสิทธิภาพของเจ้าแกมลอดออกมาได้ดีขึ้นขึ้นอีกนิดนึง นะครับก็จะเป็นการที่เราเล่นคู่บัตแบ็กบวกแกมลอดโดยการที่เล่น force สองเป็นหลักนะเพราะว่าแบบเจ้าแกมลอดเนี่ยต้องการ critical ให้มันยิ่งเยอะมันยิ่งมีผลพลังมากขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะไปบอก combo เลยแล้วกันนะว่าตัวของมาเล่นยังไงนะครับซึ่งสายนี้ผมเป็นหนึ่งสายที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะเพราะว่ามันเล่นยากจริงนะครับกว่าแต่ผมจะเล่นลงร้อยได้มันใช้ของค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งมันต่างจากสายข้างหน้าทั้งหมดเลยนะเพราะมันใช้ของมาเยอะอย่างทางด้านของเจ้าเอ่อแบบแบ็กบวกกับเมทัลบอกเนี่ยตัวของมันใช้แค่สองใบแต่มันได้ถึงห้า wave เลยกันเองนะเพราะว่าเจ้านี่จะเป็นหนึ่งตัวที่เรียกว่าเตรียมของ setting เยอะมากนะครับก่อนจะทำ combo ให้มันติดได้ดีนั่นเองนะ ก็จะมาบอก combo แล้วกันนะครับว่าเล่นยังไงให้เจ้าแกมล็อกกับแบทแมนเนี่ยเล่นคู่กันได้เนาะเราเลยต้องมีเจ้าไดเจเกอร์นะครับมาช่วยนะเพราะว่าไดเจเกอร์เนี่ยมีความสามารถบวกคีย์ให้ vanguard เมื่อจบการสู้ที่ boost นะครับก็จะเป็นหนึ่งตัวที่เราจะมา boost ให้เจ้าแบทแบ็กนะแล้วจากนั้นเนี่ยพอตีเสร็จนะครับสองตัวนี้จะมี skill เกิดขึ้นพร้อมกันให้เรานะครับและ skill เจ้าแบทแบ็กก่อนจากนั้นให้เราจำเป็นแกมล็อตจากนั้นนะครับใช้ skill เจ้าไดเจเกอร์ retire ตัวเองนะครับจิ้มแกมลอดที่เพิ่งลงมาจาก skill แบทแบ็กนะครับบวกอีกหนึ่ง critical ถ้ากับว่าแกมลอดเนี่ยจะยืนพลัง สองหมื่นสามพัน จากนั้นจะมีสาม critical เมื่อโจมตีนะครับจะบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน ให้กับ rear guard แถวหน้า ซึ่งพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย deck ของมันก็จะดูดีมาอีกแบบนึงนะ เพราะว่าการมี Bloodbath เนี่ยมันสามารถ jump life ทำให้มันมี force เยอะได้มากพอที่จะไม่ต้องดันทุล่างนะครับเพื่อให้เจ้าแกมลอดเนี่ยมันตีสี่คีได้เองนะแต่ว่าเราดันให้มันขึ้นสามคีก็พอแล้วมันบวก หมื่นห้าพัน ก็พอแล้วเพราะว่า rear guard ของเราเนี่ยมันก็บวก คิดได้เองจากทางด้านของเจ้า force สองอยู่แล้วนะ เพราะงั้นไม่จำเป็นที่ต้องไปนั่งเล่นอะไรให้มันยุ่งยากเลยนั่นเองนะแต่ว่าโดยรวม deck เนี้ยใช้ของเยอะพอสมควรเลย ผมก็เลยไม่ค่อยจัดสายนี้ไปปล่อยนั่นเองนะ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็อันนี้ก็เป็นเหมือนกับสรุปในโพสต์ให้ละกันนะครับถ้าเพิ่งไปอ่านโพสต์ในเพจผมก็จะละเอียดกว่านี้เยอะพอสมควรนะก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย